โรนัลโดเต็ม10แม็กไกวร์จุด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 ตัดเกมแข้งแมนยูเกมเชือดสเปอร์สุดมัน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือราล์ฟ รังนิกเก็บชัยชนะสุดสำคัญในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดพิชิตท็อตแนมฮอตสเปอร์สุดมันด้วยสกอร์ 3-2 เมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยทั้ง3ประตูของเกมนี้ก็มาจากคริสเตียโนโรนัลโดคนเดียวล้วนๆนะครับขณะที่กัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์มีเรื่องให้พูดถึงอีกแล้วและนี่คือผลสอบของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแต่ละคนในเกมนี้นะครับ เราเริ่มต้นกันที่ดาบิด เดเคอาได้รับไป6คะแนนเสีย2ประตูแต่ก็โทษอะไรเจ้าตัวไม่ได้ ดิโก้ดาโลได้รับไป6คะแนนช่วงกลางครึ่งแรกมีจังหวะช่วยมงเคลียร์บอลบนเส้นแต่เกมรับก็มีคุมหลวมๆหลายครั้งซึ่งก็รวมถึงจังหวะที่ทีมโดนตีเสมอ 2-2 ที่เจ้าตัวปล่อยให้กับเซอร์เกอร์ลีกิลอนได้เปิดเข้ากลางแบบโล่งๆ ราฟาเอล วารานได้รับไป7คะแนนแม้เป็นเกมที่เสียถึง2ประตูแต่ผลงานโดยส่วนตัวถือว่าโอเคเลยทีเดียวคุมสถานการณ์แนวรับได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่โดนสเปอร์กดดันอย่างหนักถึงแม้มีจังหวะพลาดบ้างก็ตาม แฮร์รี่ แม็กไกวร์ได้รับไป 5.5 คะแนนเป็นกัปตันทีมอีกแถมสอบตก หากมองแบบแฟร์ๆแล้วไร้อคติเกมนี้ถือได้ว่าผลงานได้ไม่เลวเลยช่วยตัดบอลในแดนหลังได้หลายครั้งจนแฮร์รี่เคนแทบไม่มีอันตรายแต่ดันมาพลาดท่าสกัดบอลผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองทำให้ทีมโดนตีเสมอ 2-2 และตกอยู่ในความเสี่ยงต่อการทำ3แต้มหลุดมืออเล็กซ์ เตเลสได้รับไป 6.5 คะแนนทำเสียจุดโทษแถมเกมรับคุมพื้นที่ฝั่งซ้ายไม่ค่อยดีในบางครั้งแต่แก้ตัวด้วยการเปิดลูกเตะมุมสุดแม่นให้กับโรนัลโดโขกประตูชัย เดวิยามาติสได้รับไป 7.5 คะแนนทำหน้าที่เป็นตัวปัดกวาดบอลหน้าแผงกองหลังได้ดีมีสถิติแท็กเกิลชนะ 3 ครั้งซึ่งมากที่สุดภายในทีมและรับเครดิตไปเต็มๆในจังหวะที่ทีมได้ประตูขึ้นนำ 2-1 ซึ่งเจ้าตัวก็วางบอลสุดแม่นให้กับซันโชได้แม่นมากๆนะครับก่อนจบสกอร์โดยโรนัลโด เฟรดได้รับไป 8 คะแนนถือเป็นผู้เล่นคนที่โดดเด่นมากๆในเกมนัดนี้ช่วยขับเคลื่อนในเกมในแดนกลางได้ดีและทำได้อย่างยอดเยี่ยมสุดๆในจังหวะแตะบอลเร็วให้กับโรนัลโดกระหน่ำประตู 1-0 แบบสุดสวย มาคัส แรชฟอร์ดได้รับไป 5.5 คะแนน เกมรุกไม่มีความอันตรายเลยถึงแม้ขยันช่วยเล่นเกมรับได้ดีมีจังหวะช่วยตัดบอลจากคู่แข่งแต่นั่นก็ไม่ใช่หน้าที่หลัก ที่คุณคาดหวังจากผู้เล่นตัวรุก ปอบาได้รับไป 6.5 คะแนนมีส่วนร่วมกับเกมเยอะและดูมีความสุขไม่น้อยกับการได้รับบทบาทตัวรุกแทนที่บรูโน่ เฟอร์นันด์สแต่การผ่านบอลแบบที่เด็ดที่ขาดไม่มีให้เห็นมากนัก เจดาน ซานโชได้รับไป8คะแนนชิงจังหวะได้ดีมากตอนที่หลุดเข้าไปอาซินกับโรนัลโดยิงประตู 2-1 รวมๆแล้วเกมนี้สร้างโอกาสได้มากถึง4ครั้งซึ่งมากที่สุดภายในทีมถือว่าเป็นอีกเกมที่เจ้าตัวเล่นได้อันตรายในแนวรุกแถมช่วยเก็บบอลได้ดีคริสเตียโน โรนัลโดได้ไป10คะแนนเต็มเลยนะฮะฟังไม่ผิดหรอกนะครับได้10คะแนนและเป็น Man of the Match ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมากนักและนี่คือผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงในเกมนี้และทั้ง3ประตูของเจ้าตัวก็ถือว่าคุณภาพล้วนๆ ต่อไปเราไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งมาลงในสนามกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่แอนโทนี อีลันกาทานแรดฟอร์ดในนาทีที่68ได้รับไป6คะแนนช่วยเติมเกมความสดให้กับแนวรุกแต่ไม่มีทีเด็ดอะไร เอดิสัน คาร์บานีแทนมาติชในนาทีที่80ไม่สามารถให้คะแนนได้ได้เล่นเป็นนัดแรกในรอบ1เดือนแต่ไม่สามารถให้คะแนนได้ ปิดท้ายวิตอร์ ลินเลิฟแทนโรนัลโดในนาทีที่83ไม่สามารถให้คะแนนได้เหมือนกัน เฮียโดสุดจัดบอบาชูทีเด็ดโรนัลโดพาแมนยูขย่ำสเปอร์เฮียโดสุดจัด บอบานะครับมิดฟิลด์ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงสรรเสริญคริสเตียโน โรนัลโดดาวซัลโวของทีมแบบไม่มีเม้ม แต่ก็ไม่ลืมเอ่ยชมพลพรรคเรดเดวิลทุกรายว่าโชว์ลีลากันได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเปิดบ้านพิชิตสเปอร์ไปแบบหวุดหวิด 3-2 จากการสู้ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ปีศาจแดงแก้ตัวจากนั้นก่อนที่ออกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เละเทะ4-1 โดยมีโรนัลโดหายเจ็บกลับมาลงสนามและยิงแฮตทริกใส่ไก่เดือทองช่วยทีมเก็บ3แต้มเต็มโดยนักเตะทีมเจ้าบ้านทุกคนเล่นได้อย่างสุดยอดจากการที่ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสเปิดปากหลังจบเกม มันเป็นเกมที่งดงามและเป็นปฏิกิริยาตอบสนองที่งดงามจากเราเราทำให้พวกเขาเจ็บในเวลาที่เหมาะเจาะและโรนัลโดทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากเขาไม่เคยมีปัญหาคุณมีกองหน้าที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์อยู่ในทีมของเราเขาไม่เคยมีปัญหาวันนี้มันเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขาและทั้งมีเกมที่ยอดเยี่ยมมากเราแสดงปฏิกิริยาตอบสนองได้ดีเราเดินหน้าไปอย่างต่อเนื่องทีมทำงานกันอย่างหนักเราเล่นกันได้อย่างถูกต้องและทำให้พวกเขาเจ็บช้ำได้โรนัลโดเยี่ยมมากผมคิดว่าทั้งหมดที่เราจำเป็นจะต้องมีก็คือการตอบสนองเราทำประตูนี้อย่างงดงามแม้ว่าเราจะเสียประตูเราก็กลับมาได้และทำประตูอีกครั้งมันเป็นสภาพจิตใจที่ยอดเยี่ยมในวันนี้ทุกคนรู้จักคริสเตียโน โรนัลโดไม่มีความจำเป็นจะต้องพูดถึงเขาเลยมันเป็นสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดเขาไม่ได้เล่นในนัดก่อนแต่เขาก็กลับมายิงถึง3ประตูทุกคนแฮปปี้มากมันเป็นวันที่ดีที่สุดและคุณได้ยินเสียงแฟนบอลพวกเขากระตุ้นเราพวกเรารู้สึกได้และผมคิดว่าวันนี้เป็นฟอร์มการเล่นที่ดีของทีม และมันก็เป็นการตอบสนองที่ดีจากเกมพบกับซิตี้เรายิ่งเชื่อมั่น ครึ่งหลังเราผ่านบอลกันได้ไม่ดีเท่าไหร่เราทำให้พวกเขามั่นใจเล็กน้อยมันจึงทำให้พวกเขายิงประตูได้แต่เราก็ได้ประตูชัยจากลูกเตะมุมมันช่วยให้เราหัวใจพองโตเราจำเป็นจะต้องทำให้ดี เราต้องการอันดับ top four และพวกเขาก็คือคู่แข่งในอันดับ top four ของเราเช่นเดียวกันมันเป็นชัยชนะที่ดีและเป็นฟอร์มที่ดีด้วย ที่สุดของที่สุด หลังนิกสุดทึ่งโรนัลโด top form กดแฮตทริกใส่สเปอร์ top form สุดๆรับรังนิกกุนซือแมนเชสเตอร์ออกปากชมคริสเตียโนโรนัลโดกันยกใหญ่ว่าเล่นกันได้อย่าง top form ที่สุดในเกมชนะสเปอร์ 3-2 แม้จะมีอาการบาดเจ็บสะโพกติดตัวอยู่เล็กน้อย เราแสดงเห็นถึงปฏิกิริยาที่เราจำเป็นจะต้องทำงานหลังจากที่เรามีครึ่งหลังที่เลวร้ายในเกมเอติฮัดสเตเดียมทีมสมควรได้รับชัยชนะเรากลับมาได้อย่างมีสไตล์หลังโดนตีเสมอหนที่ 2 วันนี้มันเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดของโรนัลโดนับตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เขาซ้อมได้ดีเมื่อวันพฤหัสบดีด้วยเหตุผลนี้ผมจึงตัดสินใจให้เขาลงเล่นเป็นตัวจริงมันเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาแต่เขาก็เป็นเช่นเดียวกันสำหรับนักเตะทั้งทีมเขาสามารถทำให้แฟนบอล 70,000 กว่าคน ผุดลุกขึ้นจากที่นั่งได้และมันเป็นอีกครั้งที่เขาทำให้กับเพื่อทีมมันไม่ใช่แค่3ประตูในวันนี้แต่เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมด้วยตอนที่คู่แข่งได้ครอบครองบอลมันน่าจะเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดของเราในแง่ของคุณภาพของทีมคู่แข่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องชนะและมันก็ทำให้เรามีกำลังใจในเกมต่อไปของเราโรนัลโดเล่นได้อย่างมีพลังในวันนี้ผมไม่คิดว่าเขาจะยิงได้ถึง3ประตูผมได้คุยกับเขาตอนซ้อมเมื่อวันศุกร์ว่าเขายังเจ็บสะโพกแต่มันก็ดีพอที่เขาจะลงเล่น เราสมควรชนะเราโชว์ฟอร์มได้อย่างดุดันเราแสดงเห็นถึงความกระหายที่จะชนะผมบอกก่อนเกมแล้วว่าทีมของเรามีความต้องการมากที่จะประสบความสำเร็จโรนัลโดแสดงเห็นแล้วว่าเขามีคุณภาพที่จะเล่นให้กับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหากเราต้องการความสำเร็จหลังจบซีซั่นมันก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมี